ท่านคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์คณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาสนับสนุนและริเริ่มให้เกิดความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงาน จนนำมาสู่พิธีลงนามความร่วมมือระหว่างตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFET กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันนี้ วัตถุประสงค์หลักของการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือคือการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าเกี่ยวกับการใช้กลไกในการบริหารจัดการความเสี่ยงตลอดจนข้อมูลข่าวสารข่าวข่าวสารระหว่างกัน รวมถึงร่วมกันจัดกิจกรรมให้ความรู้เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้า และการใช้กลไกบริหารจัดการความเสี่ยงให้กับกลุ่มเป้าหมายต่างๆการใช้บุคลากรตลอดจนทรัพยากรทางการศึกษาร่วมกัน รวมทั้งการสนับสนุนช่วยเหลือพัฒนาทางการศึกษา แลกเปลี่ยนความเห็นความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการเพื่อการศึกษาการวิจัยการพัฒนาหลักสูตรต่างๆให้แก่องค์กรของรัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการสินค้าเกษตร นับเป็นครั้งแรกที่ AFET ได้มีความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงและมีบุคลากรผู้ทรงคุณวุฒิอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่จะร่วมเป็นผู้พัฒนาความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางวิชาการเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงด้านราคาสินค้าเกษตรด้วยกลไกตลาดล่วงหน้า การเผยแพร่